ภาพประกอบการรายงาน โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านเกษตรอินทรีย์ โดยเน้นกระบวนการฝึกอบรม โรงเรียนวาริชวิทยา ปีการศึกษา 2550 ผู้รับผิดชอบโครงการ นายสุพจน์ สัตถาผล ลักษณะโครงการเป็นโครงการใหม่ ระยะเวลาดำเนินการ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2550 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2551 สถานที่ดำเนินการ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน ณ ศูนย์ฝึกอบรมบุญนิยมสกลอโศก สำนักงานเลขที่ 168 หมู่ 5 ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายในโครงการ แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มเป้าหมายหลัก ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่ลงทะเบียนเรียนวิชาง30245 เกษตรอินทรีย์ จำนวนรวม 20 คน กลุ่มที่ 2 เป็นเป้าหมายรอง ได้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่เลือกกิจกรรมชุมนุมเกษตรอินทรีย์ จำนวน 15 คน และ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มสนใจ เป็นนักเรียนโรงเรียนวาริชวิทยาที่มีความสนใจ สมัครเข้าร่วมโครงการ จำนวน 15 คน เป้าหมายในเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเกิดความพึงพอใจ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาง30245 เกษตรอินทรีย์สูงขึ้น และสามารถนำความรู้จากโครงการไปใช้ในชีวิตจริงได้ กิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วย 10 กิจกรรมหลัก ได้แก่ 1. กิจกรรมเรียนรู้ชุมชนวิถีพุทธ โดยมีวัตถุประสงค์ เนื้อหาและรูปแบบในลักษณะของการบรรยาย ฝึกปฏิบัติธรรม รักษาศีลห้าละอบายมุข6รับประทานอาหารมังสวิรัติ ฝึกสวดมนต์ ทำวัด ฝึกทำสมาธิ ฟังธรรมะและสนทนาธรรม เพื่อยกระดับจิตวิญญาณของนักเรียนให้สูงขึ้น กิจกรรมที่ 2 ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีลักษณะของการบรรยาย เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนสกลอโศก ฝึกปฏิบัติการใช้ชีวิตแบบพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทุกคนทุกเพศทุกอาชีพ กิจกรรมหลักอันดับ 3 คือการเรียนรู้สุขภาพ 7 อ และโยคะสมาธิ เป็นกิจกรรมบูรณาการเกี่ยวกับสุขภาพ 7 อ ได้แก่ อ อิทธิบาท อ อาหาร อ อากาศ อ อารมณ์ อ ออกกำลังกาย อ เอนกาย และ อ เอาพิษออกจากร่างกาย มีลักษณะของการบรรยายและปฏิบัติจริง ฝึกการกิน ฝึกลมปราณ ฝึกอ่านอารมณ์ หยุดอาการโกรธเคืองแค้น เป็นต้น การบริหารกายเป็นการเตรียมร่างกายให้มีสมรรถภาพ พร้อมปฏิบัติงานในภาคสนามตามฐานงานต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ 4 การประชุมสรุปกิจกรรม เป็นการฝึกให้นักเรียนกล้าแสดงออกทางความคิดเห็น เสนอญัตติ การอภิปราย การลงมติ และการทำตามมติ ตามหลักประชาธิปไตย ตามหลักอปริหานิยธรรม ฝึกให้มีการวิจารณ์ตนเอง และชี้แนะข้อบกพร่องการทำงานของเพื่อนร่วมงาน กล้ารับคำตำหนิจากเพื่อน เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานที่ตนรับผิดชอบให้ดีขึ้น การประชุมมี 3 ลักษณะได้แก่ 1. การประชุมวางแผนการทำงาน 2. การประชุมสรุปกิจกรรมในรอบวัน 3. การประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้าของการเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมที่ 5 การเรียนรู้พัฒนาคุณภาพ 5 ส เป็นกิจกรรมที่มีการศึกษาและฝึกปฏิบัติในการจัดเก็บเครื่องนอน ฝึกทำความสะอาด ตรวจสอบและจัดเก็บเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ หลังการใช้งาน ฝึกความรับผิดชอบในเวรประจำวัน ด้วยหลักพัฒนาคุณภาพ 5 ส ได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย กิจกรรมลำดับที่ 6 กิจกรรมการเรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ เป็นการศึกษาทฤษฎีและฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ ซึ่งได้แก่ น้ำแม่ น้ำพ่อ หัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรดินระเบิด น้ำหมักสูตรไล่แมลง กรดนม เพื่อใช้ปรับปรุงดินในการเพาะปลูกพืช และบำรุงพืชผักต่างๆ กิจกรรมการเรียนรู้ที่ 7 กิจกรรมการทำนาข้าวอินทรีย์ เป็นการศึกษาภาคทฤษฎีและการปฏิบัติเกี่ยวกับการทำนาข้าวอินทรีย์ เริ่มตั้งแต่การถอนกล้า ปักดำ และเก็บเกี่ยว โดยใช้แปลงสาธิตของศูนย์ฝึกอบรมเป็นแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมที่ 8 การแปรรูปชีวภัณฑ์ ซึ่งมีเนื้อหาสาระและรูปแบบคือ มีการศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยการนำเอาวัสดุในท้องถิ่น เช่น มะเฟืองเปรี้ยว ดอกอัญชัน มาแปรรูปเป็นน้ำยาซักล้าง แชมพูสมุนไพร เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์ธรรมชาติ กิจกรรมที่ 9 การทำน้ำมันไบโอดีเซล
I want to know
เป็นการศึกษาภาคทฤษฎี
some people
และสังเกต
want to be
การสาธิตของผู้เชี่ยวชาญ โดยการนำเอา
and I want to know why.
ผลผลิต ทางการเกษตรได้แก่น้ำมัน
A certain group in Thailand
พืชน้ำมันหมูที่ใช้แล้ว นำมาหมักกับน้ำหมักชีวภาพ
wants to be poor.
แล้วนำไปผสมกับน้ำมันดีเซล
They live like poor people.
จนกลาย เป็นน้ำมันไบโอดีเซล
Why on earth?
เพื่อใช้กับเครื่องยนต์การเกษตร
Why on earth
เช่น
do they live like this?
เดิน เครื่องผสมปุ๋ยอินทรีย์ และรถไถนาเดินตาม